Don't you know?
สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ก็ วันนี้ขวัญจะมาแชร์ประสบการณ์การเตรียมตัว ก่อนหย่านะคะ ว่าเตรียมตัวยังไง ก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ย สงสัยว่า จะหย่านี้คือต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ก่อนเล่าให้ฟังนี้ขออนุญาตดื่มชาไปด้วย แล้วก็ กินอาหารเช้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเช้าอยู่ แล้วก็อยากจะแบบ กินข้าวไปด้วย แล้วก็เมาท์มอยกับเพื่อนๆไปด้วยเนาะ เอาประมาณนี้ อันดับแรกนะคะ ตั้งสติค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อยู่ดีเขาไม่อยากแบบเราจะหย่ากันอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีสติมากๆ ก็ต้อง นึกเลยค่ะเพื่อนๆว่าโอเค ถ้าเรา ต้องเป็นแบบอยู่ตัวคนเดียวแล้ว อย่างขวัญเนี่ยเป็น single mom ใช่ไหม ขวัญจะต้องพาครอบครัวกับตัวเองเนี่ยไปในแนวทางไหน ขวัญใช้วิธีการจดเลยค่ะ สิ่งที่ขวัญจะต้องการมากที่สุดหลังจากหย่าก็คืออาชีพ เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะ ก่อนหน้านั้น ขวัญก็คือต้องมีอาชีพ คือจดไว้เลยว่าเราเนี่ย จะต้องทำอะไรบ้างหลังจากที่เราหย่า เราต้องมีชีวิตไปทางไหน เดินไปทางไหน ก็สตินี่คือสำคัญที่สุด แต่ก่อนที่จะแบบตั้งสติก็คือแบบก็หนักเหมือนกัน ก็คือขวัญก็ร้องไห้เสียใจเมานู่นนี่นั่นก็ทำไปเลยเพื่อนๆ เอาให้เต็มที่แล้วก็หยุดแล้วก็กลับมาตั้งสติ เพราะว่าเรายังมีลูกน้อยรอเราอยู่เนาะ ก็ คือตั้งสติอันดับแรก พอ หลังจากตั้งสติใช่ไหมคะ ขวัญก็มาทำ packet เพื่อนเพื่อนก็จะงงว่า packet คืออะไรวะ <laughs> คือมันจะเป็นกระเป๋าเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ในกระเป๋านั้นอะก็มีเบอร์โทรฉุกเฉินเอาไว้ มีเบอร์โทร Women Shelter มีที่อยู่ของเขา เพราะว่าในกรณีที่ฉุกเฉินเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกปะคะ ตอนที่มึงรักกูมึงก็รัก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  แต่ตอนที่มึงแบบอยากหย่ากับกูแล้วอะมัน เราไม่รู้เลยอะว่าเขาจะทำอะไรกับเรา หรือเขาจะทำคือเราไม่รู้เราต้องแบบป้องกันนะตรงนั้นไว้ก่อนว่าถ้าสมมุติว่ามีอะไรฉุกเฉินเนี่ยเราสามารถอย่างน้อยมีเบอร์โทร มีเงินแบงก์เงินเหรียญไว้แบบหยอดตู้ได้หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เบอร์โทรจดใส่กระดาษไว้นะคะ เพราะว่า บางทีโทรศัพท์อาจจะพังหรือว่าโทรศัพท์ไม่มีแบตเขายึดโทรศัพท์นู่นนั่นอย่างน้อยเรามีเบอร์โทรที่จดใส่กระดาษเราสามารถโทรได้นะ แล้วก็ เอกสารอย่างเช่น ID copy ID เอาไว้ copy passport ตัวเองเอาไว้นะคะ ใส่ไว้ใน packet นั้นก็จะมี นั่นแหละค่ะอย่างที่บอก พกติดตัวไว้ตลอด อย่างที่ขวัญบอกก็คือเราไม่สามารถรู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องพกไอ้ packet อันเนี้ยไว้ตลอดแต่อย่างกรณีขวัญคือโชคดีที่ไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้ใช้อันนั้น แต่ว่าทุกครั้งที่มีคนมาปรึกษา ขวัญจะแนะนำไปเลยว่า you ต้องทำ packet ไว้นะเผื่อกรณีฉุกเฉิน เพราะว่า มันไม่รู้เลยอะว่าแบบทะเลาะกันแล้วมันจะแบบเลือดขึ้นหน้าอีกฝั่งหนึ่งทำร้ายร่างกายเราหรือว่าทำอะไรแผลงๆกับเรา อันนี้คือเราต้องแบบป้องกันตัวเอาไว้นะคะ อย่าลืมทำ packet นะคะเพื่อนๆสำคัญจริงๆ อันดับที่ 3 ก็คือเตรียมเอกสาร พอเราทำ packet เสร็จใช่ไหมคะ ขวัญก็เริ่มเตรียมเอกสาร เอกสารก็คือเอาให้ เขาเรียกว่าอะไรอะทั้งหมดที่เพื่อนๆสามารถหามาได้ อย่างขวัญเนี่ยเตรียมเอกสาร ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงินรายได้ ธนาคารมีกี่อันนะคะ เตรียมแบบว่าปริ้นออกมาถ่ายเอกสารออกมาให้หมด เราอาจจะถ่ายเอกสารออกมา หนึ่งชุดใช่ไหมคะ เรามีเก็บไว้ในบ้านชุดหนึ่งแล้วเราก็เอาอันนั้นไปถ่ายเอกสารเราก็อาจจะเก็บไว้กับตัวเราอีกชุดหนึ่งหรือว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่า เก็บไว้กับตัวเพื่อนๆไม่ได้มันไม่ปลอดภัยเอาไปฝากเพื่อนที่เขาแบบไว้ใจได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ในเอกสารนั้นก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องการเงินเรื่องอาชีพของเขารายรับรายจ่าย เอกสารด้านสุขภาพอันนี้คือสำคัญนะคะ ในคู่กรณีของคุณเป็น alcoholic หรือเปล่า มี เขาเรียกว่าอะไรอะเอกสารด้านสุขภาพต่างๆ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ย เอกสารอันนี้มันสามารถเอามาช่วยในการฟ้องหย่าในอนาคตได้นี่คือสำคัญมากๆ เก็บเอกสารอันนั้นไว้นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกเพื่อนๆไม่มีเพื่อนที่แบบไว้ใจหรือว่าสนิทหรือว่าใกล้บ้านอะไรเงี้ย ก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าอีเมลตัวเองเอาไว้นะคะ อันนั้นก็คือปลอดภัยมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเราเวลาที่เราไปอยู่ที่ไหน เราสามารถเช็คอีเมลแล้วก็ปริ้นออกมาหรือว่าส่งให้ทนายของเราต่อไปได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เตรียมเอกสารอันนี้คือสำคัญ เตรียมให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง เตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็หาทนาย อันนี้กรณีนี้ก็คือแล้วแต่นะคะว่าบางบ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้ทนาย การหย่าที่นี่ก็มี เอาที่ขวัญเข้าใจแล้วก็ประสบการณ์เราเนาะ มันมีอยู่สองหลักใหญ่ๆก็คือแบบใช้ทนายกับไม่ใช้ทนาย ถ้า you ไม่ใช้ทนายก็คือเหมือนไปหา ก็ยังไปหาทนายอยู่ดีอะค่ะ แล้วเขาก็จะแบบร่างให้ใช่ไหมคะ ว่า ทรัพย์สินนู่นนี่นั่นจะแบ่งกันยังไง แล้วก็เสร็จปุ๊บเขาก็จะไปให้ที่อำเภอ ไปเซ็นหย่าที่อำเภอใช่ไหมคะ แล้วก็คือนั้นก็คือจบไป แต่ว่า อย่างกรณีของขวัญเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงจ้างทนาย ขอกินน้ำแป๊บค่ะ เพราะมันจะยาวมาก อย่างกรณีของขวัญเนี่ยจ้างทนายเพราะว่า อีตัวสามีเก่าเนี่ยค่ะแบบแสบมาก แสบมากจริงๆค่ะเพื่อนเพื่อนก็เลยจ้างทนายตอนแรกก็ไม่คิดจะจ้างทนายพอเขาเดินมาบอกเราใช่ไหมว่าแบบ ไอคิดว่าเราคงแบบไปไม่รอดนู่นนี่นั่นหย่ากันเถอะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็พูดกับเราด้วยนะคะย้ำย้ำแล้วย้ำหนาว่าแบบเอ้ยเราไม่ต้องจ้างทนายหรอกเราสามารถตกลงกันได้แล้วก็จบกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยไอจะแบบแบ่งให้ you fair ๆนู่นนี่นั่น เราก็แบบ ตอนแรกเราก็ถามว่าเชื่อไหมเราก็ ยังไม่เชื่อเพราะตอนนั้นคือไม่เชื่ออะไรแล้วไม่เชื่อใครแล้วนึกออกไหมคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นแบบเราแต่งงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีแบบไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดี ก็ไม่อยากเลิกกับเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเรา ไม่เชื่ออะไรเขาอีกต่อไปแล้วอย่างนี้เนาะทีนี้แต่พอดีว่ามีพี่คนนึงที่เป็นคน Thai ที่เนี่ยเขาแนะนำเราว่าเฮ้ยมึงต้องมีทนายว่ะกูว่าเพราะว่าผัวมึงนี่คือแสบมากๆจริงๆอะไรเงี้ยมึงต้องแบบมันต้องเจอทนาย เราก็เลยบอกเออว่ะ จริงแหละอะไรเงี้ยเพราะว่า วันก่อนมันก็มาบอกกูว่าไม่ต้องจ้างทนายนู่นนี่นั่นพอมันอารมณ์ดีมันก็พูดกับเราดีแต่พอมันอารมณ์ไม่ดีมันก็แบบว่า มาแบบตะโกนมาว่าเรามาด่าเรามาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะคือแบบคนมันเหม็นขี้หน้ากันแล้วอะไอ้แค่เราหายใจเฉยแม่งก็เอามาเป็นเรื่องพูดกันมาด่ากันมาทะเลาะกันนึกออกไหมเพื่อนๆคือมันมีจริงๆแบบเนี้ยเราก็เลยแบบ จ้างทนายก็ดีเหมือนกันอ้าวแล้วจะจ้างทนายยังไงอย่างที่บอกคือเราก็ไม่ได้แบบรู้จักใครเยอะที่นี่อะไรเงี้ยแล้วเรื่องหย่าเป็นเรื่องที่แบบ ก็ถือว่าไกลตัว ทีนี้เราก็แบบว่าเข้าไปในอินเทอร์เน็ตไป search หาอะไรอย่างงี้นะคะเราก็ไปเจอบริษัทนึง ซึ่งเขาก็เนี่ยค่ะทำเกี่ยวกับเรื่องการหย่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราก็เลยโทรไปหาเขา แล้วก็ก่อนที่เพื่อนๆจะโทรไปหาก่อนตอนที่เพื่อนๆโทรหาทนายไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่นะคะต้องถามรายละเอียดเขาว่าถ้าเข้าไปปรึกษาครั้งแรกนี่ฟรีไหม you คิดค่า service ยังไงนะคะเพราะว่ามันเป็น business ของเขาเขาก็จะต้องมีรายได้อะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะบริษัทแรกที่เราเจอเนี่ยคือเขา ให้เราเข้าไปพบเนี่ยครั้งแรกคือฟรี1ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ถามเขาเลยค่ะว่า เราจะต้องพกอะไรไปบ้าง คือมันจะได้แบบว่าไม่เสียเวลาเนกอะไหมคะเพื่อนๆเสียใจแหละมันต้องเก็บไว้ข้างในคือ เราต้องแบบ move on แล้วอะเราต้องเริ่มแล้ว แล้วเรามีเอกสารอยู่ในมืออยู่แล้วไงก่อนหน้านี้ที่ขวัญแนะนำให้เพื่อนๆเตรียมเอกสาร เขาก็จะบอกเลยว่า you มีเขาถามเรามาว่าเรามีอะไรมั่งเราบอกเรามีทุกอย่าง you อยากได้อะไรล่ะเรามีบ้านด้วยกันเรามีลูกด้วยกันเรามีรถด้วยกันเรามีนู่นนี่นั่นทรัพย์สินเขาก็บอกว่าอย่างนั้น you เอามาให้หมดเลยที่ you มีทรัพย์สินอะไรในมือเดี๋ยว I จะมาดูแล้วเราก็คุยกันไปด้วย ขวัญก็ไปค่ะ ไปพบเขาไปพบท่านนั้นนะคะ ไปพบทนายคนแรก ก็ไปแล้วกลับมาบ้านแต่ยังไม่ได้ตกลงอะไรเขาก็ส่งอีเมลมาว่า เขาจะคิดค่าถ้าเราตกลงที่จะจ้างเขาใช่ไหมคะเขาก็จะคิดค่าบริการยังไงนู่นนี่นั่นส่งอีเมลมา ถ้าเราตกลงปุ๊บเราก็วางเงินแล้วเราก็เซ็น กระดาษนี้ค่ะแล้วก็ส่งอีเมลกลับไปให้เขาตอนนั้นเรายังไม่ได้ตกลง แต่มันก็เป็นจังหวะ จริงๆในชีวิต คือช่วงนั้นอะอย่างที่บอกก็คือเราตั้งสติใช่ไหมแล้วเราก็มาดูว่าเออเฮียแม่งเรากูจะเดินไปทางไหน ช่วงนั้นเราก็อย่างที่บอกก็คือพอเราอยากพอมันกำลังจะหย่ากับสามีเก่าอะเรายังไม่มีงานทำเราก็มาแบบ กูจะทำงานอะไรดีวะจะเปิดร้านอาหารดีไหมอะไรเงี้ยเราตอนนั้นนะเราก็คิดว่าเออเราจะเปิดร้านอาหาร เราก็ไปมองหาห้องห้องหนึ่งใช่ไหมแล้วก็โทรให้ landlord เขามาเปิดโชว์ห้อง แล้ว landlord ก็คุยกับเรา landlord เขาก็เลยถามเราขึ้นมาคำหนึ่งว่า you จะทำธุรกิจเหรอทำไม you ดูเด็กจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยพูดกับเขาไปตรงๆเลยเนาะ landlord ว่าแบบ เออ เราเนี่ยกำลังจะหย่ากับสามีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อยากจะมีอาชีพมีรายได้เพื่อจะเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะให้แม่จากเมือง Thai อะมาช่วยอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ถามกลับมาแบบถามสวนมาเลยว่าเฮ้ย you มีทนายยังอะ เราก็เลยแบบเฮ้ย เราก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยเพิ่งไปเจอทนายคนนึงมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงว่าแบบจะจ้างอะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยแนะนำเลยค่ะเควินเนี่ยค่ะที่เป็น landlord เขาแนะนำเลยว่า you เอาคนนี้ไหม she อะชื่อคริสตินอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า she นี่คือแบบว่าเป็นบูลด็อกเลยนะ แบบแสบมากอะไรเงี้ยคือ เควินเนี่ยเขาเคยมีกรณีกับคริสติน คริสตินนี่คือทนายนะคะ ก็คือเควินเขาเคยหย่ากับภรรยาเขาแล้วภรรยาเขาเนี่ยจ้างคริสตินเพื่อที่จะมา ทำการหย่า มาเขาเรียกว่าอะไรนะหย่ากับเควินใช่ไหมแล้วภรรยาเขาเนี่ยได้ทรัพย์สินสมบัติจากเควินไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นเควินเขาก็เลยแบบเกลียดคริสตินมาก คือแบบเกลียดมากจริงๆ แต่เควินเขาด้วยแบบไม่รู้อะไรแบบบันดาลใจให้เขาแบบ ช่วยเหลือเราอะเออ คือนางก็คงเอ็นดูเรามั้งเราไม่รู้ ลุงเขาก็แบบว่า เควินเขาก็แบบว่า เอาไหมอะไรเงี้ย แต่ I บอกตรงนี้นะว่า I เกลียดผู้หญิงคนนี้มาก I เกลียดคริสตินเกรลนางชื่อคริสตินเกรลนะเนี่ยนะคะ I เกลียดมาก เฮ้ยอะไรอะ ไปยัง เมามอยอยู่อ่ะไม่กวนอะไรเนี่ย Goodbye เฮ้ย <laughs> มาต่อค่ะ ทีนี้ก็คริสเอจัสตินใช่ไหมคะ ไม่ใช่จัสตินใครวะ เควิน เควินที่เป็น landlord เนี่ยนะคะเขาก็แบบบอกย้ำนักย้ำหนาว่า I เนี่ยเกลียดคริสตินมาก แต่ว่า I อยากช่วยเหลือ you อะไรเงี้ยแล้ว I คิดว่าคริสตินอ่ะเขาจะปกป้อง you ด้วยคือเควินเขาก็พอจะรู้นะคะ ว่าขวัญเนี่ยมาอยู่นี่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็ครอบครัวไม่มีใช่ไหมเราเป็นลูกคนเดียวอยู่นี่คนเดียวจริง ๆ แล้วกำลังจะหย่าจากสามีคือแบบตัวคนเดียวจริง ๆ อ่ะ เออ นางก็เลยแบบ อยากที่จะช่วยตรงนี้ เราก็เลยบอกเออเอาสิลองดูอะไรอย่างเงี้ยเควินเขาก็เลยอีเมลไปหาคริสตินนะคะ ที่เพื่อที่จะแนะนำเรา หลังจากนั้นเรากับคริสตินเนี่ยก็ได้ติดต่อกัน แล้วก็เราก็โทรไปที่ออฟฟิศแล้วก็นัดวัน แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้โทรนะคะ เพราะว่าคริสตินนี่เขาจะยุ่งมาก รู้สึกว่าจะอีเมลถามคริสตินว่าเนี่ยเรานัดวันใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะถามแบบเดิมเลยค่ะ เอกสารมีอะไรบ้างที่จะต้องพกไปเรามีอันนี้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 ป้าเขาก็บอกว่าเออเอามาให้หมดเลย แต่ว่าป้าเขาเนี่ยโหดจริง ๆ เหมือนที่โหดแต่ว่าดี คือป้าเขาคิดเงินเลยนะคะ ครั้งแรกที่ไปเจอ1ชั่วโมง250เหรียญ ราคานี้คือก็แล้วแต่ว่าท่านอยู่รัฐไหน ทนายเป็นแบบไหนเขาก็ตั้งราคาไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของขวัญนี่คือ250เหรียญชั่วโมงแรก เสร็จปุ๊บพอเราไปเจอเราก็ประทับใจป้าเขามาก ป้าเขาเปรี้ยวมากแบบ ป้าเขานี่คือแบบขอเมาป้านิดนึงป้าเขาชอบอะไรที่มันเป็นลายแบบว่าลายเสือดาวอ่ะเออแบบเปรี้ยวมากในออฟฟิศนางคือแบบ เออนางชอบด้านนี้นะนางชอบแบบว่าลายเสือดาวอะไรเงี้ย ก็ประทับใจนางนางก็แบบอายุเยอะแล้ว แต่นางก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่อะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็ปรึกษาป้าเขาแล้วก็เราก็เลยถามป้าเขาไปว่าเนี่ยสามีเก่าเราอ่ะเขามีชู้เพราะว่าเราอ่ะไปเจออีเมลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีหลักฐาน เราก็ไปแอบถ่ายเราก็แบบว่าเหมือนเป็นนักสืบอะเราก็ไปแอบถ่ายที่สนามบินตอนที่มันอะแบบไปวาเคชั่นกันมาอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยถามว่าเราเอาเรื่องเนี้ยมาสู้กับแบบมาเป็นประเด็นเพื่อที่จะร้องเขาเรียกว่าอะไรอะเอาสิทธิ์กับลูกได้ไหม100%เราอยากได้สิทธิ์ของลูกเลยไม่แบ่ง custody อะค่ะ100%เราอยากได้เต็มๆป้าเขาก็เลยให้ความรู้มาว่า รัฐเพนซิลเวเนียเนี่ย การที่ผู้หญิงผู้ชายมีชู้นี่เขาถือว่าไม่เป็นประเด็นนะคะ เพราะว่าอะไรไม่รู้แต่เขาไม่ได้เอามาเป็นประเด็นน่ะเออเพราะฉะนั้นน่ะเพื่อนๆลองไปดูนะว่ารัฐที่ตัวเองอยู่อ่ะเขาเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เอามาเป็นประเด็นก็นั่นแหละค่ะก็ มันก็แอบเสียใจอะว่าแบบเอ้าเฮียมันไม่แฟร์สำหรับคนที่นึกออกไหมอย่างเราเนี้ยเราไม่ได้แบบ ทำชั่วทำผิดอะแต่อีกฝ่ายนึงแม่งมีชู้แต่ว่ากฎหมายที่นี่เขาไม่ได้ถือว่า เอามาเป็นประเด็นได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะคะว่าอันเนี้ยมันจะช่วยได้หรือเปล่าอันนี้คือลองไปศึกษาดูตามรัฐที่ท่านอยู่ เสร็จปุ๊บเราก็เหมือนเดิมค่ะเราก็เจอป้าคุยกับป้าเรียบร้อยเราก็กลับมาบ้านเผอิญว่าวันนั้นอะไรดลใจก็ไม่รู้ก็ อีตัวดีก็มาถึงมันก็มาด่าเรามาทะเลาะเรามาว่าเราคือแบบ คนมันเขาเรียกว่าไงอ่ะคนมันเหม็นขี้หน้าแล้วอ่ะแค่หายใจมันก็เป็นเรื่องได้นึกออกไหมคะมันก็ตะโกนว่าเราจำได้เลยว่ามันอะบูลลี่เรามันบอกว่ามันจะส่งเรากลับ Thai มันจะโทรหา immigration เพื่อจะส่งเรากลับ Thai แล้วลูกอะต้องอยู่ที่นี่เพราะลูกเป็น American citizen ถูกปะคะ โหยเราเสียใจมากแต่ว่าแบบ เราก็ตั้งสติเราอัดเสียงมันอะในมือถือของเราอะเราอัดเสียงเราก็แบบเอามือถือขึ้นมาเราก็เปิดอัดเสียงเราก็ยัดลงไปเหมือนแบบเราเช็คข้อความอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาเราก็อัดเสียงเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วในข้อความมันก็ด่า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 เราบูลลี่เราแบบหนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้วันรุ่งขึ้นเราก็เลยส่งไอ้คลิปเสียงเนี้ยไปให้ทนายทั้งสองคนคนแรกกับป้าเขาใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บไอ้คนแรกเนี่ยมันไม่ได้ ป้องกันมันคืออะไรไม่ใช่ป้องกันปกป้องเราเลยอะไรอย่างเงี้ยคนแรกก็แบบนิ่งไม่ได้อะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้ตกลงว่าเราจะจ้างมันถูกปะ แต่ป้าคริสตินนี้คือเราก็ยังไม่ได้ตกลงเหมือนกันแต่ป้านี่คืออีเมลเลยอีเมลไปหา คู่กรณีก็คือสามีเก่าเราเลยกับทนายของมันอะว่าแบบเฮ้ยมึงอย่ามาทำชั่วอย่างนี้ไม่ได้นะมึงจะมาแบบ บูลลี่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นะนู่นนี่นั่นแล้วก็ในจดหมายนี้ก็เหมือนแบบประมาณว่าเป็น warning อะค่ะว่าแบบ ถ้าสมมุติว่า you ทำอีกอะ I จะสามารถเหมือนประมาณว่า record ให้ตำรวจเนี่ยคือสั่งออเดอร์ว่าห้ามให้ผู้ชายคนนี้มาอยู่ใกล้บริเวณบ้านเพราะว่าเป็นเหมือนประมาณว่ามาป้องกันเราเหมือนแบบ เพื่อความไม่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้ คือแบบป้าเขาแบบประทับใจเรามากเลยคือแบบเขาปกป้องเรามากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยตกลงปรงใจให้จ้างป้าจัสตินมาเป็นทนายเราเลยค่ะก็ แล้วเราคิดว่าการตัดสินใจครั้งนั้นคือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอะเพราะว่าป้าจัสตินเขาช่วยไม่ใช่จัสตินคริสตินเขาช่วยเรา หลายๆอย่างนะคะแล้วก็พอหลังจากที่เราตกลงเสร็จปุ๊บนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยเริ่มมองหางานอย่างที่บอกตอนแรกว่าจะเปิดร้านอาหารใช่ไหมเราก็เลยมาคิดว่าเราไม่เปิดละเพราะว่า เราไม่รู้ว่าการลงทุนอะอนาคตมันจะได้หรือมันจะเสียถูกป่ะเพราะเราเริ่มตัวคนเดียวแล้วจริงๆถ้าสมมติว่าเราล้มมาเนี่ยเรา จะทำยังไงเราก็เลยเปลี่ยนความคิดไปทำหางานที่มันเป็นแบบงานมั่นคงทำ เราก็เลยไปสมัครงานเป็น Pharmacy Technician วิดีโอ Pharmacy Technician นะคะโพสต์ไว้แล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาดูกันได้ เราก็ตอนนั้นเราก็อยู่ในช่วงระหว่างทำเรื่องหย่ากับ กำลังทำงานเริ่มต้นการทำงานเป็น Pharmacy Technician ใช่ไหมคะ เครดิตอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่มี เราก็มีน้อยอะ่ะ เรายังไม่มีสมบัติมีเครดิตอะไรอย่างนี้มาก ป้าเขาก็รู้ใช่ไหมคะว่าเราอะเราบอกว่าเราอยากได้บ้าน เพราะว่าเราเนี่ยตัวคนเดียวมีลูกเราอยากมีบ้านแต่เครดิตเรายังไม่ถึงไม่อะไรอย่างนี้ ป้าเขาก็มี connection นะคะ คือการจ้างทนายเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งคือเขามี connection ป้าเขาก็บอกว่าเออ I มีเพื่อนนะที่เป็น realtor ก็you ลองเดี๋ยว I จะให้เบอร์โทรศัพท์นะแล้วเดี๋ยว I จะอีเมลไปหาเพื่อน I คนนี้ลองดูซิว่าเขาจะช่วยเหลืออะไร you ได้บ้าง เราก็ อีเมลแล้วก็โทรคุยกับเขานะคะเขาชื่อเรสลี่ก็ คุยกับเขานู่นนี่นั่นเลสลี่ก็บอกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว I จะช่วยเหลือนู่นนี่นั่นสรุปแล้วนะคะ ขวัญก็ได้บ้านโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทคือบ้านหลังนี้นะคะ โดยการที่เขาทำกู้เนี่ยเอา อะไรก็ไม่รู้คือเขาก็ เอาเอกสารนู่นนี่นั่นเราก็ส่งเอกสารเท่าที่เขาต้องการเนี่ยนะคะ มากู้บ้าน หลังนี้แล้วเราก็ได้บ้านหลังนี้โดยที่เราไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะ ก็แบบก็ป้าเขาช่วยแบบเยอะมากการจ้างทนาย สำหรับขวัญคือแบบ คิดไม่ผิดแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะ ช่วยเราได้เยอะจริงๆ เพราะว่าเขามี connection เขาสามารถไกด์ให้เราได้ว่าเราจะต้องไปทางไหน เอาอันนี้ดูดีไหมลองอย่างนี้ดีไหม you คิดว่ายังไง I คิดว่า you น่าจะไปทางนี้นะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเจอทนายที่ดีจริงๆเนี้ยเขาจะเอ็นดูเราอ่ะเขาจะแบบ เมื่อเขารู้ว่าเราตัวคนเดียวเขาจะเอ็นดูเราเขาจะช่วยเหลือเรานะคะ ก็เนี่ยค่ะการประสบการณ์ของการหย่าของขวัญนะคะ พอหลัง จากที่จ้างทนายใช่ไหมคะ จ้างป้าเขาก็หลังจากนี้ก็คือรอ ขวัญก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปแล้วก็ดิวกับเลสลี่นะคะ ก็ในระหว่างที่ทำงานก็พูดคุยกับเลสลี่เขาก็จะ หาแบบอยาก ได้เอกสารอะไรจากเราในการทำแบบเรื่องบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ดิวกับป้าเลสลี่แทน ส่วนป้าคริสตินก็เขาก็ทำงานของเขาไป ก็เนี่ยค่ะการแชร์ประสบการณ์นะคะ การหย่าของขวัญนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีคำถาม หรือว่าขวัญอาจจะพูดอะไรตกหล่นเป็นบ้างอย่างเงี้ย ก็มาถามมาคอมเมนต์กันดูนะคะ เดี๋ยวขวัญจะเข้ามาตอบ แล้วก็ ก็เนี่ยค่ะอยากที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็สู้ๆนะคะเพื่อนๆ ส่วนวิดีโอหน้าเนี่ยเดี๋ยวขวัญจะออกมาพูดเรื่องการเตรียมตัวยังไงนะคะ หลังจากการหย่าเตรียมตัวยังไงเตรียม เราจะต้องไปทางไหนนู่นนี่นั่น ก็เดี๋ยวจะออกมาพูดมาแชร์ประสบการณ์เช่นกันเหมือนเดิม เราคิดว่าประสบการณ์เราที่เรามีที่เราผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะไม่ช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อย ก็เอาไว้ฟังไว้เป็นความรู้แล้วกันเนาะว่าแบบจะช่วยได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะมาแชร์จริงๆ ส่วนวันนี้ขอบคุณมากๆที่นั่งฟังกันจนจบนะคะ แล้วก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ